สวัสดีครับพี่ชุม โจรสลัด ย่างแล้วก็เราเจอของใหม่กะโหลก
เหี้ยคือกระโดด
RGB
เฮ้ย
นี่อาร์มนี่ดู
มันเปลี่ยนสีได้ด้วยเว้ย
เฮ้ย
เอ้ยกะโหลก RGB
<laughs> อยู่ไหนวะพ่อ
โคตรเถื่อนเลย
เนี่ยลองกดเก็บแล้วก็กดคลิกซ้ายมันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ ปัก quest ต่อไป
ไปนึงกูขอลองเอาปืนใหญ่ยิงแม่ง
เออไม่ได้ลองหลายแบบ
เฮ้ยหลบไป <laughs>
เอาเลย เจ๊
โอ้โห
นิ่งเลย
ไม่ตาย
ไม่เจ็บไม่คันสักนิด
ไม่เจ็บไม่คันด้วย
อะไรกันกูใจจะไม่ได้ผล
ระวังเนื้อนะ
ยัง กูใจใช้ไม่ได้ผล
โอ้เข็มทิศอีกแล้ว เหมือนจะไปทางนั้น
เฮ้ย มันตัวอะไรดี
ไปทาง
ไหนขอดูหยิบอุปกรณ์หน่อยดิเผื่อมีอุปกรณ์อะไรโผล่ขึ้นมา
SI
แบบว่าอุปกรณ์อะไรแปลก
โอ้ยยิงกูจะหลอดเลย เฮ้ยเลิกยิงได้แล้วเฮ้ย โอ้
ๆเราต้องเมาเบ้าค่อยฆ่ามันได้
บ้าเลย
กลัว ไม่ใช่ความคิดที่ดีเอ้ย
ไม่ใช่ความคิดเลยไปอยู่อะ
กูยิงเรือใหญ่เลย
เออมึงเดินเลยดิเดี๋ยวกูอ่านแพทให้ ปักธงยังอ่ะ
ปักแล้ว
ต่อแล้ว
เออเดี๋ยวกูอ่านแพทแป๊บ
มันเกี่ยวกับอาเทนาเราเป็นเซนเลย
เราเป็นเส้นแห่งอารีนาตอนเนี้ย
อ๋อ
ลดใบเรือหน่อยครับ
กัปตันมั่นใจ
รถใบเรือไปว่าเอาใบเรือลงไม่ใช่เหรอฮะ
เอาใบเรือขึ้นดิ
แบบนี้แหละเรียกลงใบเรือใช่ป่าวะ
<laughs>
ภาษาชาวเร
เฮ้ยทำไมกูเห็นพนุยืนกระตุกวานาติ
ไม่นะ ผม
มาดูดิ
อยู่ปกติ
ใช่เหรอ เปิดมาฮานุมันเอ็กเซอร์เลยแต่มันเดอะแฟตที่พยายามแยกร่างอ่ะ
ใช่
มันแบบวิ่งวิ่งสลับวิ่งสลับตัววิ่งสลับไปมา
กูกำลังใช้วิชาวิ่งสลับตัวไปมาอยู่ไงล่ะ
แถวนี้แหละครับคุณผู้ชม
เฮ้ยโอ้โหเราได้เรือแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยเยี่ยมกล่องเมาไอสัตว์พานุ
กล่องเมา
กล่อง กล่องเมา
กล่องฮาริเมากด enter เพื่อปิด อะไรวะเฮ้ย
กู
<laughs> ตัวอย่างอ้วนเลย
ตกใจแล้วว่ากู
ตัวก็อ้วนดิหาทำตัวอย่างนี้อีก
ตรงนั้น
โผล่อย่างพุ่มหญ้าเลยนะ กูตกใจอะกูเป็นราชนิกุลเลย
Mermaid Hideout
กูไม่ได้จะบอกความลับอย่างหนึ่งกับตัน
ว่า
อะไร
เรือพวกมึงเป็นดินน้ำมันไปแล้วในสายตากูตอนนี้
กระจอกจริงๆ
เรือดีน้ำมันเลย
เออมันกำลังค่อยๆกลายเป็นเรือที่เป็นไม้มากขึ้นทีละนิดทีละนิด
อ๋อเรือดีแดงว่ามันเพิ่งอัพ
มันกำลังอัปเกรด material ตัวเองอยู่เว้ย
โดด เกรด
มาดิ
มันจะ <laughs> ไอ้ดวลดาบ มันทึ่งเรือดวลดาบด้วยเนี่ย
ไอ้นัตตี้เดี๋ยวก็ชนหลังมึงอะ
เออ
มึงกลับไปคุมเรือไอ้ห่านี่
เ
มาวานดิ
เออ
ไป
ทำไมวะ
มึงมานี่กับพวกกูทำไมอะ
ไป ไปเอาใบเรือขึ้นก่อน ใบเรือขึ้น
ขึ้นเลย
เออเอาเรือเลย
หมูกูจะสุกแล้ว
ไปแล้วนะอย่าดึกนะ
โอ้ ย
ฝันดีจ้า
แล้วนะกับ
โอ้ยเจ็บ
ไอ้นัตตี้มึงไปยิงอะไรใครเขาว่าเออ
ฝันดีนะครับ
ผีไงผี
แล้ว
อยู่ดีๆไม่เป็นเหรอ
ร้าย
บ๊ายบายครับ
ชอบ ชอบทะเลาะวิวาทเหรอ
อ๋อยช่วยด้วยผีเกิด
แต่ละกล่อง
อย่าดึกนะ
โอเคครับ อะไรก็ไม่รู้
ยิงแม่ง เลย
ยิงยิงยิง
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องจับหีบบนฉมวกแล้ว
ยิงแม่งเลย
เฮ้ย
ว่ะ
อ้าวกระสุนเบิร์ด
อ่ะ
เก็บหาเก็บกระเป๋ากระสุนแถวนี้พานุ
มี
อุ้ย เอามันจะโผล่ขึ้นมา นี่ไง
โอ้มันบั๊กขุดไม่ได้เฮียตอนที่มันมีหลุมเกิดตรงกล่อง โอ้ย
เฮ้ยไม่เลย
ไอ้เหี้ยมันกระเด็นเลยกูกระเด็นเลยพานุ กล่องแห่งความเศร้าโศกว่ะนะติ
กล่องมันเศร้า
ตกมากเลยวะ
เหมือนโดนเธอทิ้งไงมันก็เลยเศร้างั้นแหละ
เฮ้ย
กล่องแห่งการโดนเธอทิ้ง
ดำคุโบรุตะ
คุโบรุตะ หมูดำคูโบต้า
เฮ้ยคุโบรุตะ โดนเธอทิ้งเลิกโดนเธอทิ้งได้แล้วไอ้
เฮ้ย ไม่ไงหมูดำหมอ ถ้าตายยังกับหมู ให้กูเจอกล่องระเบิดว่ะ
กล่อง
เอามาดิ
กล่องระเบิดธรรมดานะ
เอพันเอ่อ
มันขายได้
กูเจอสองกล่องเลยวะ
มันก็ยิง
นี่แหละเอามาขายคุ้มๆ
แล้วถ้าเกิดมีใครทะลึ่งไปยิงเรือเรามันก็ระเบิดเลยนะ
กูไป ช่วยอีกกล่องนึง
เนี่ยอีกกล่องหนึ่งอยู่นั่นแหละ
โอ้โหเพิ่งมาจริง
ไหนวะ เจอแล้ว
พวกมึงเอาจริงเหรอ
เรียบร้อยแล้วก็บึ้ม
เชี่ยขายโคตรคุ้มเลยว่ะฮะ
เรียบร้อยไปแล้ว
ถือว่าเป็นการดีที่ไม่ต้องเอากล่องเฮียนี้ขึ้นไปบนเรือเว้ย
เงียบสงบ
วางแม่งไว้นี่แหละมึงอยู่ในมึงลองให้เต็มที่
เฮ้ยงือ
เฮ้ย
เฮ้ยงู
เอ้ามันกัดกูเฉยอ่ะ เอามึงเกลียดงูขนาดนั้นเลยเหรอ กูโดนกูกัดแล้วเพื่อน
เฮ้ยโอ้โหไอ้สัตว์เรียบร้อย
อะไรอ่ะ
กล่องเบลอ เฮ้ยโอ้โหน่าใช้ยิงปืนยิง
อุ้ย
งู
มาจุดไฟ กูโกลาหลแล้ว
เมื่อไหร่กูจะหายหน้าม่วงวะ
กล่องคำสาป
กล่อง explosion โอ้โหมันสองเคิร์สแล้วสอง
ไอ้นี่ใครวะเนี่ย
เฮ้ยถอยอ๋อไม่ทันแล้ว อ๋อแล้วเพื่อน
ใครมันเดินไปตีงู
กู
ตีงูอ่ะ
ตี
ไปเจอกินงู
ตีให้ตาย ได้แล้ว
คนหนึ่งเดือดคนหนึ่งร้อง
คนหนึ่งเดือดดาลคนหนึ่งโซแซดไอ้สัส
เฮ้ยกูอยากลองยิงจังเลย
ยิงดิ เห็นปะ
เฮ้ย
เนี่ยขึ้นมาแล้ว
เอากล่องเรือร้องไห้ขึ้นเรือมาสิ
เอาขึ้นมาแล้ว
นี่ไง
เอาไปอยู่กับมันเลย อยู่บนมือมันนะ
ให้มันมองหน้ากัน <laughs> ดูเลย มองหน้าเลย
แล้วมันจะเบลอแล้ว
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้คาเข้มอีก
อุ้ยคาเคน
ฮะ
ไอ้เหี้ยมันระเบิดแล้วเนี่ยไม่มีใครรดน้ำมันน่ะ
อะไรฮะขึ้นอะไร
น้ำดำคาเคน
ไหน
โอ้ยสลับสลับ
เฮ้ยอันนี้ของจริงอันนี้ของโอ้โหนั่นไงหนวดมาแล้ว
โอ้โอ้ความระยำมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงขอเวลา กูหยิบระเบิดก่อนไอ้หยิบลูกปืน
ความระยำ โอ้ ใจเย็นนะ
ไอ้นี่ก็ไหม้จังเลย
เฮ้ยเฮ้ย
กูต้องยิงหนวดไหนเนี่ย
ปีดิเออ
นี่ไง
วัน
ยิงอยู่
เฮ้ยเอ๊ะนี่ก็ไม่อย่างเลย
อ๋อ
มีตกหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ เราจะจม เออ
โอ้วันนี้วุ่นวายจัดเลย
เพราะอารีนาแหละ
กูตกเรือ
อาม เฮ้ยยิงไม่โดน
ดับเรือก่อน
ความโกลาหลมาแล้วไอ้เหี้ย chaos ไอ้เหี้ย chaos
นี่ไง ยิงหนวดเลย หนวดยาวเหรอปกครองไม่ชอบ
เฮ้ย ผม
หนวดก็ไม่ได้
เออไม่ได้ไอ้เหี้ย
ว้า มันมีหนวดตามหลังกูมา โคตรน่ากลัวเลย
โอ้ไม่โดนด้วยโอ้ย
เฮ้ยเรือรั่วไหลไอ้เหี้ยเรือรั่วไหล
เฮ้ยทำไมมันมีควันวะ
ไม่อะ
เฮ้ยเรือรั่วเต็มเลย ช่วยวิทย์น้ำหน่อยช่วยวิทย์น้ำหน่อย
น้ำหูกล้วย
ช่วยวิทย์น้ำหน่อย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่เรือก็ไม่ไอ้เชี่ยนี่ก็
วิทย์อยู่ ไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่ไอ้เหี้ยนี่ก็
ไอ้นี่ก็ร้องไห้ไอ้นั่นก็
รั่ว ไอ้เหี้ยนี่ก็ร้องไห้อีกไอ้สัส
ความเชี่ย
ไอ้เหี้ยขาเก้นก็มาอีกโอ้โหกูเหลือจะเชื่อเลย
ชื่อวันนี้วันอะไรเอ้ยมึงหยุดก่อน
วันไรวันไร
ไอ้เหี้ยมึงดูดิปลดล็อกรางวัลไอ้เหี้ยธงยาวผู้อับโชคไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มันจะระเบิดแล้ว
โดน
โอ
อ๋อ้
ย
อ่า เดี๋ยวกูยิงเองกูยิงเอง
ได้ได้
อืม อืม ไอ้มึงราดน้ำใส่หนวดปลาหมึกไหมอ่ะ
น้ำจมเรือแล้วเนี่ย
เฮ้ยศูนย์หมดศูนย์หมดไปเอาศูนย์กัน
อะไรหมดนะ
ศูนย์หมดศูนย์หมด เฮ้ยมึงกวนตีนเหรอ
โอ้ย
เฮ้ยมันไปแล้ว
ไม่เราจะชนเรือแล้ว
เอ้ยในที่สุดเราก็หนี
อ้าวไอ้อาร์ม
ไอ้ห่าเอ้ย
ไอ้ทีเลยจะชนเลยจะชน
เออในที่สุดขึ้น โอ้
เฮ้ย
แล้วเอ้า เมื่อกี้อะไร
เมื่อกี้กูว่าเป็นเหมือนกัน
เมื่อกี้อยู่ดีมันเรือจม
คืออะไร เออ
มีชักกระตุกอะ กัปตันเยอร์แม็กสันกัปตันวอตเยอร์แม็กสัน แม็กสัน
เฮ้ยพานุระวังระเบิดข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
โอ้ รอด
เอาแล้ว quest
กินเนื้อหมูก่อนเลยอย่างงี้
เรียบร้อย ไอ้ไก่ไหม้ไปแล้ว
นี่ เก็บไก่ไปย่างด้วย
กูได้ยินเสียงนางเงือก
บอกมันดิร้องทำไม นางเงือกตัวดำๆ
ฆ่ามันวะกล่องเมา
เอาดิเอาดิเอาดิ เฮ้ยอาร์ม ให้มันโดนน้ำเออ โอ้กระจอก
ตาย เออขอกล่องเมายี่แม่ง
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะพานุเดี๋ยวไปช่วย
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วคือ
กูฆ่ามันหมดแล้ว
ไม่ไอ้นางเงือกนะ
กูยังไม่เห็นนางเงือกเลย
อ้าวเมื่อกี้มึงไม่ได้ยิงนางเงือกอยู่เหรอ
กูสู้กับไอ้นี่อยู่กูสู้กับ กะโหลก
อ๋อ
ไม่มีเว้ยนางเงือกไม่มีเว้ย
หมี
ไม่มี
กูได้ยิน
เฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้ว สีแดงสีแดงสีแดง
เออสีแดงก็เอาดิ เดี๋ยวกูหยิบตีศูนย์ก่อน
อะไร
ฮะ
ตรีศูนย์คลื่นทมิฬ
อ๋อ
ปาตีนางเงือกก่อนนะตี้
ได้ได้
เชื่อกู
เกาะด้านหลัง
อืมอืม เออเออมันแน่นอก
เฮ้ยตายเลยเหี้ยเดินตีศูนย์ดรอปสองอัน
เออ
เก็บไม่ได้อะ
แบบสองอันเลย
กูถือตูนสีอยู่
ได้ได้
เฮ้ยนั่นอะไรอะกระเป๋าทองนี่
เป๋ากระสุน
โอ้ ปัญญา
หาย
โดนหลอก
เก็บแม่งเลย
โอ้โหไม่
หีบเศร้าโศกเอาไว้นี่แหละเดี๋ยวแม่งไปบอดี้บ็อกหีบอื่น
อืม
เอามันขึ้นมาแล้วมันเดือดเลยวะ
อีส
เพราะมันดูเดือดไง
เฮ้ย
เฮ้ย อ้อ
โอ้ double ร้องไห้ เฮ้ย โอ้ยชีอะไรตรงนี้
อ้อ
ตัวอะไรกันตรงนี้
เฮ้ยอะไรวะนับผีโอ้ย
ตัวหาอะไรเนี่ย อ้อ เฮ้ย
ขอหยิบอาวุธร้ายของกูก่อน
อืม เออเออเออ ตายได้ปู
เฮ้ยแล้วกระดูกมันมีอะไร
เฮ้ยนี่กระดูกอะไรเนี่ย
เออ
นี่ตัวอะไรปะการัง
เฮ้ยปะการัง
มันตายเลยเหรอ
กระดูกต้นไม้
เจอหมอปลาแน่อืม เฮ้ย ไอเหม็น
นี่ไง
เหม็นว่ะ
โอ้กล่องร้องไห้สองกล่อง โอ้ชี
อะไรอีกอะมีอะไรอีกอะ อ่ะ
โอ้โห
<laughs>
เฮ้ยมีหีบ ตรงนี้อีกเลย
กล่องร้องไห้มันอยู่ข้างบนนั่นน่ะ
ไหน
นั่นน่ะ มัน
อ๋อ
เราต้องหันเรือนิดนึงอะมันไม่ ชั่วโมงจริงไม่ถึง
แล้วจัดการให้
เฮ้ยได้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 
สามกล่องแล้วนะ
นี่มาแล้ว
เอาไว้เอาไว้
ไม่ต้องแล้ว
สามกล่องแล้วนะบนเรือเราอะ หีบอีก
Dream on Dream on
โห โอ้
เฮ้ยทำไม
กล่องร้องไห้มันงอกว่ะ
เฮ้ย
เออ เออยิงกูมา
เฮ้ย
โอ้แม่งสามกล่องแล้วเฮ้ย
เฮ้ยนาตี้อย่าเอาไปวางไว้ตรงนั้นเดี๋ยวมันบล็อกน้ำไม่อีพี
อ๋อ
เอาไปขายก่อนนะเพื่อน
เออเอาไปขายเลย
ปักตะไคร้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเมาไอ้เหี้ย
เอ้ยมึงจะ
ขึ้นไปเกี่ยวบนกระเช้า เลิกร้องได้แล้วไป โอ้ย
อ้าว
นี่ไงโอ้โหใช่เลย โอ้หรูจัดเลยเอาโพสเนี่ย
ขึ้นไงวะเนี่ย
เอาโพสโกลเด้นแสน เฮ้ยไม่ต้องขึ้นดิ
เอาไปอ่ะ
มันอยู่ข้างล่างที่ขายของอ่ะเดี๋ยว
อะไรวะ
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างหมดเลยใช่ไหม
ใช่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 
เฮ้ยแจ๋ว
โอ้ระบบดึงแบบใหม่นี่มันดีจริง
พอเราเปิดมาวางไว้ข้างหน้ามึงนะราชนิกูล
เอานี่ด้วยไอ้พวกนี้ นางเงือกมรกต แม่งร้องใหญ่เลย
เราจะขายกับราชนิกูลเหรอ
ใช่
ใช่
เอานี่ด้วยเออ โอ้โห
เออ <laughs> ไหวเปล่าเพื่อน เอาลังไม้ขายไม่ได้เหรอ
ต้องเติมให้เต็มก่อนไปเติมมัน
ต้องเติมเต็มก่อน ลังไม้ไม่เต็ม
มีคิเมนวะ ถือกล่องเมา
10เลย
ถือกล่องเมานานๆมีไอคิเมนวะ
เฮ้ยอะไรไม่ได้25ไอเหรียญนั่นวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ขายอะไรอ่ะ
ไอ้นาย
หีบประดับ
เดี๋ยวดูก่อน เฮ้ยเหรียญไอเหรียญเติม
แล้วมึงเมื่อไหร่มึงจะขายมึงยืนเมาอยู่นั่นแหละ
เปิดมีไอคิเมนไง กูได้ยินเสียงรอบหัวกูเต็มไปหมด
โอ้อะไร
แต่ว่านี่ใช่บาร์วะเนี่ย
ในที่กูเนี่ย
ฮะ
นี่ตรงนี้นี่
ไอเสียงตื้อตื้อตื้อ
เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วทำไมพานุแม่งนั่งวะเฮ้ย
ไอ้กูยืนอยู่
มึงนั่งอยู่
กูเห็นบาร์ดูยืนเลย
ไหนแคปดิแคปดิ
มึงนั่ง ไอ้เหี้ยมึงนั่งแล้วมึงก็สไลด์กล้อง เดี๋ยวมึงไปดูในคลิปกูเลย
เฮ้ย เฮ้ยมีถ่ายคลิปด้วยวะ
ใช่กูถ่ายอยู่
ไหนวะขวดไหนวะร้านเหล้า
นี่ในนี้เนี่ย
เติมตรงไหน
ในคุยกับผู้หญิง
Anything take your fancy.
เติมเหล้า
See you next time.
เติม เหยื่ออีก
เติมเหยื่ออีก
เดี๋ยวหาได้แล้ว เพราะรักรักแล้วช้ำรักมันทำร้าย เฮ้ย
น้ำนี่ข้าชอบ ขออีก
เฮ้ยนักดนตรีว่ะศิลปินเดี่ยว
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงเมา
ขอเล่นด้วยได้ไหมล่ะ
ไอ้เหี้ยคนเมา เล่นเพลงออกมาเมา ไอ้นักดนตรีเสียงเพี้ยน
เมาแล้วมาเล่นเสียงเมา
เพี้ยน
เอากูลงตกเวที
มึงเล่นเพลงเพราะมาก เชิญธงลงเคารพธงชาติ
จบเพลงตัดคลิป